แหงงานเล่าถือจับที่รักขามเพื่อประเห็ุเวียกอยู่ฝั่งไทยในเดือนผ่านมาเจ้าสบายดีสบายดีพี่น้องปองไปยไทยแนเรานำมื่อสักคุนะ่สกคนเนาะสำหรับคลิปนี้ข้าพเจ้าจะมาเบ้าในเรื่องของการที่มีแหงงานล่าหรือคนล่าเนาะ ที่ลักข้ามไปเฮ็ดเวียอยู่ฟังไทยในเดือนก่อนที่เราเห็นขา่าวในประเทศไทยเนาะจำนวนหลายเนาะหลายลิในส่วนก่อนๆนี่ว่าถูกจบที่ว่าลักข้ามโดยผิดกฎหมายเนาะประมาณนี้และหนึ่งในนั้นมีครอบครัวของข้าพประจัาก็คือมีน้องชายและก็ลุกไผ่คือเมียของน้องชายที่ถูกจบในค้งนั้น นะและในปัจจุบันนี้ก็ยังบ่ะท่านในหอดบาทเกิดบางนอนนะตอนนี้ยังกัตโตอยู่ที่แขวงจตารักนหะลังจาาตีกระเจเอาส่งกลับจากประเทศไทยพ่นอเนอกฉะนั้นคอยก็เลยว่าอา้าซีโคอ,อธิบายเพราะว่าเห็นนลาลา่ทานนี่ข้องใจเกี่ยวกับเป็นยังว่าคนล่าจึงเฮอไปเิ็ดเวียงยู่ไทยโดยเฉพาะแมน่นคนที่เฮ็ด เบี้ยหรือโดยเฉพาะแมนคนที่อยู่บ้านนองขอกหน้าพี่น้องอันนี้จากครอบครัวข้าพเจ้าเองข้าพเจ้าขอเล่าให้ฟังเนาะก็คือหลักๆบ่มีเหตุงานทำพี่น้องอยู่บ้านนองขอกหน้าถ้ามีแต่เหตุให้ทายหน้าเท่านั้นแล้วต่อมาก็คือมันมีผู้ที่ว่าไปหรือว่าครอบครัวที่ว่าไปก่อนหน้านี้แล้วแล้วอาจจะมีเงินเล็กในน,นน้อยเนาะที่มาจาก การเฮดเบียดอยู่ฝั่งไทยก็เลยว่าบอกตะตอกกันบอกตะตอกกันว่าโอเคคนนั้นไปไทยและได้เงินจังสามจังสี่ไปเฮดนั่นเฮดนี่ก็ว่ากันไปถึงแม้นวามั่นบ่ได้หลายแต่ว่าย่บานนอกเขาเด็กบ่ได้มีเบียดงานทำอย่างนอกโดยเปพอะแมนย้มแรกนอกจากเฮดไทยทีหน้าเท่านั้นก็เลยว่าเฮอกันไปเฮอกันไปเกือบมืดบาน บางคนก็รอดไปแต่ว่าบางคนหรือบางเพื่อก็คือดังเหตุการณ์ก่อนหน้านี้น,นี่ปัญหาเนาะคือการที่ว่าไปเห็เปียส่วนร้ายน,นี่อาจจะว่าได้อยู่ในกรุงเทพคือน้องสายข้าพเจ้าีไปละแม่นไปเห็ดฟาร์มไปอยู่เขตน,นอกเนาะประมาณนี้นะอ่าและบัดน,นี้เขาน่าจะพู้เนาาว่าสาเหตุอย่างต่างๆที่ขราเจ้ากันไปเนะาะก็คือดังที่ข้าพเจ้าวัด เอาไปเมื่อกี้นี้อันนี้คือสาเหตุหลักๆเลยล่ะเนาะอ่าแล้วันนี้เนาะคือคอยเองนี่แหละเป็นผู้หาเงินหาเก็บหายืมให้น้องใายเนาะกับเมียไปไทยในเดือนก่อนเนาะเพราะว่าข้าพเจ้าอันยูบานเกิดมองนอนก่อนหน้านี้เนาะจำนวนเงินที่ทงังข้าเจ้าอันเก็บเนาะอันนี้ เรื่องรับประกันหรือบุคับประกันบางหูเนาะอ่าเขาจะบอกว่าโอเคผู้ไรติยาไปเฮ็ดเวียกอยู่ไทยนะผู้ไรติยาไปเฮ็ดฟาร์มหรือรอยาไปเฮ็ดอายุหันยอยู่นี้ค่าโดยสารหรือค่ารถจากบ้านตัวเองไปหอดอโรงงานแมนค้นหลักเจ็ดหาแ0 0พันบาทเนาะคือต้องในจ่ายจำนวนตัวนี้ ข้าพเจ้าก็เลยโอเคคันว่าอยากไปกหาเงินหายืมนำมนำูนนำครนี่แหะพอดีว่าเอาเงินมูอสองหมื่นบาทเอาให้น้อง้ายกับเมียไปเฮดเวียกอยู่ไทยเพื่อว่าเออหาจือเจอจุนขอบคั้วอยากให้อยู่ดีมีกินหาลับไป แล้ววันนี้เขาเอาเงินเขาเจ้าในเขาเจ้าจะคิดดอกเมื่อนหนึ่งก็ต่อห้าพันบาทภายในปีหนึ่งสองหมื่นกับพอดีไว้ง่ายเขายืมสองหมื่นกับเป็นสามหมื่นเนี่สาเหตุนะหลังจากนั้นกับไปเมือนั้นไปปุ๊บแล้วไปลังจากแต่ว่าขามแล้วเนาะขามขามเซ่แล้วเนาะขามคล้องไปแล้วพอดีไปอยู่ในป่า ตามตามการที่เขาเ้าเราพยุ่ในป่าปุ๊บว่าท่านได,ด้หอดใส่ซ้ำแล้วหอดหอดหอดแต่แต่นั้นนะเราทารถมาหับเนะาะหลังจากนั้นกับพอดีตำรวจเข้ามาจัดการยอย่ฮหันเลยนะกับเหตุการณ์ก็ตามข่าวเอต่งต่างอะไรไปนะ,นะประมาณนี้แท้จริงข้าพเจ้านี่เคยบอกเคยเตือนแต่ก็เคยอชอบท้ามาเอะในกรณีไปไปนี่นี่มันเสี่ยงนะ เออเขาบ่มีใบบ่มีบัตรอีะไรต่างนะแต่ว่าเขาเจ้าโอ้บ่มีปัญหาแต่ว่าเรื่องค่าประกันบ่ค่าประกันอันนี้บ่บ่ฮู้คือกันเนาะทางที่ว่าเฮาเสีย7,000พันะแต่ว่าหลังจากนั้นเข้าจับปึ๊บแล้วก็ไปกักโตแล้วก็เสียค่าปรับนู่นนี่นั่นพอดีว่าเมื่อวานนี้เขาให้สะส่งกลับมากักโตอยู่ที่ปากเซอีกเทื่อนึงเนาะขึ้นคำน้ำแก้วเม็ดเม็ดพี่น้องกีบนึงกับโบเลือ น,เนะเซตได้จะท้ายก็ค่อยคือเก่าต้องในดินรนต้องได้ดต,ไดติดต่อตอนนี้ก็ติดต่อได้และนะเพราะว่าอันนี้น้องของข้าพเจ้าเนาะหนังสือกระบอกเป็นเข้าเมืองกับเ่เคยแม้ในกระทั่งจะกลับบ้านกับบุค้เลยว่าอยู่บ้านอยู่เมืองอยู่แข้งไหนซ้ำนี่แหละปัญหาบ้านนอกขอกนาของเฮา บางทีกลับไปตามกระบวนการเฮอกันไปโดยที่บริคิดคำนึงถึงผลกะระทบแต่ค่อยกับบริติหน่อเนื่องจากเอออยากหาเงินอยากเอนว่าทำมาห,ากกหา้ากิ่นอะไรไปเพราะว่าอยู่บ้านเขาหน่มันหาง่าะกับบติติอย่างเดียวก็คือความจนนี่แหละที่ยอมความจนที่จะต้องดิ้นรนแบบนั้น สุดท้ายกะเสียท่างเงินเป็หน,นี่บางคนขายให้ขายหนามีเลานะไปพวกหอดซมเมอบ่มีเวียกเห็ดนะคนที่ขาเจามม้าทรงหันขเจ้าก็บอกว่าโอเคมีเพราะว่าพวกนี้นี่ขาเจ้ากินนะกินเงินที่เจ็ดพั 7, บนบาทหันไปนะเจ้าซิมีเวียกเห็ดงานทำอะไรต่างๆแล้วแต่เจา้าถ้าจริงเข้ากับมีสายพวกผันสายติดต่อแล้วนะว่า โอ okay. เคียกนั้นเวียนนี้มีเนอยูฮันยูนี่แต่เวลาเข้าไปปึ๊บมันกับจิตเป็นอีกอย่างหนึ่งเพราะว่าการที่ว่าไปไทยนี่ไปมัดครอบครัว่วพี่นนองไปมัดครอบครัว่วได้อยู่บ้านนี่ไปมดเนาะจนพ่มีคนเนาะอยู่แถวแวบ้านนี่ใหญ่ๆปุ๊บกลับไปบางคนกลับไปกรุงเทพบางคนกลับไปฟาร์มอย่างประมาณนี้แต่บางคนกับไปแบบผิดกฎหมายฮนพอมี หนังสือบะมีเงี้ยต่างๆตัวนี้แหละปัญหาพี่น้องเนาะอ่าและนี่ก็คือเหตุการณ์ที่เห็นในข่าวก่อนหน้านี้และหนึ่งในนันน้องชาาของข่าพระเจา้าเนาะตอนนี้หอดปาซ่พอดีกัตกตัวย่หันอีกก่อนที่จะส่งสกลับบานเกิดเมืองนอกก็คือทางขรอคัวอีกเนาะมีง่วมีควายก็ต้องได้คลายระบาดอนาจะเป็นนีได้เอาน่าได้ยังบ้านอกจากที่ว่า เสียงเงินแล้วแต่ยังเป็นหนี้ต่อหวัวควายกับบุมีบางครอบครัวก็คือต้องโหลำบากหลายอันนี้สาเหตุก็คือความจนพ่นางเนาะฉะนั้นบางคนอาจจะว่าว่าเอ๊เป็นอย่างต้องอยากไปเป็นยังต่องเฮอ,อไปประเทศเขาเนาะขั้นเสว่าในปัจจุบันเนาะโดยเฉพาะ แม้แต่กระทั่งคนในเมืองกืเกันเริ่มมีปัญหาละในการใช้ชีวิตการทำมาหากิน,นเนาะเขาสังเกตเห็นบอกบ้านเมืองในปัจจุบันน้ำมันก็ขึ้นเงินก็เฟอ้อหนักเนาะแม้แต่กระทั่งผู้ที่ว่ามีวิชาสีแตทงกับเกือบอรอดเนอะฉะนั้นความจนนี่ละพี่น้องที่คิดว่าเออไปแล้วมันจะได้ดีคิดว่าไปแล้วมันจะโอเค แต่แท้จริงแล้วมันกับมีเสี่ยงมันมีมันมีมนมบดุดีและก็มีดีบอง่ายๆซักพี่น้องเนาะตอนนี้น้องสายข้าพระเจ้าเนี่ยยังกักตัวอยู่อัน,นาปากซ่พี่น้องเนาะแต่บา็ติดต่อทุกๆอย่างเป็นเที่ยง้อยแล้วในปัจจุบันกักตัวอยู่หันสะกอนเนาะสองภูมียเงินกีบหนึ่งกับบ่มีเห็นอะไรก็คือทางครอบครัวคือเกา่าพี่น้อง เห็นอะไรนี่แหละเมื่อยค่อยกระดับน้อเอาอันนี้มาเรล่าจากที่ว่าเท็นข่าวแหละก็มีบางคนว่่เข้าใจเนาะก็เลยว่าตอนนี้นี่เจอกับขาวว้าวครัวตัวเองน้องชายตัวเองนะก็ะกะจะได้กรับไปอยู่บา้านหลังคือจะบ่ได้ไปแล้วละ่กะก็ต้องได้หาบา้านนี่เงิน2,000 20, มบาท3,000 30, 0บาทตกอ,อยู่10บกว่ 40, าล้ออ 10, านกี 40, ่คิดว่า ห้าปีหรือสิบปีเนะี่ยน่าจะมีปัญญาใจนะถ้าเป็นครอบครัวของข้าพระเจ้าโดยเฉพาะแมนพวกน้องชายครูผูมิเนี่ยพวกเสียอย่างแมนเวลาะฉะนั้นกับเมื่อเจอแบบนี้กับเป็นในตลอดชีวิตกับว่าแมนนะสุดท้ายกับอาศัยพ่ออาศัยแม่คือเก่าครอบครัวเน้าไป็นแเนาะอ่ะกาฝาก เป็นกำลังใจใน้สำหรับคนที่สู้ชีวิตด้วยพิธามเดอร์นะเหตุเช่ไหนเขาก็ต้องสู้อ่าสู้ไปเรื่อยๆโดยเฉพาะแมนคนบรรน,นองกองนากองเขาลําบากลายไปนอาในการใช้ชีวิตโดยเฉพาะแมนปัจจุบันนี้เหตุนากับลาบากยากเพราะอะไรง่เพราะน้ำมันก็ขึ้นเงินกับบม่มีจบเป็นหนักนะ